สวัสดีครับวันนี้มีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์มานำเสนอนะครับ นี่เป็น ตัว adapter controller นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ชัดไหมนะครับประมาณนี้ครับมาเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC32 นะครับจริงๆก็คือเบอร์นี้นะครับ นี่ครับ PIC32 MX นะครับ 460F512L นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ เขียนโค้ดได้512ไบต์นะครับแล้วก็มีแรม32ไบต์ รันที่ความถี่ ประมาณ80เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้จะมี Analog to Digital นะครับ16 ช่องนะครับขนาด10บิตนะครับแล้วก็ เป็น core แบบ32บิตนะครับก็คือเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ระดับ32บิตนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์จากบริษัทนี้นะครับบริษัท ETT นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ก็เป็น PIC 24 HJ 256 GP 210นะครับ ตัวนี้เป็น PIC 24นะครับ ตัว PIC 24 นี้นะครับ จะเป็นแบบ16บิตนะครับ ตัวนี้32บิตนะครับตัวนี้16บิตนะครับ ตอนนั้นก็ ซื้อมาเพราะว่า ต้องไปสอนนะครับหรือไปอบรมที่ ศิลปากรนะของคณะวิทยาศาสตร์เขานะครับ ก็เลยจัดมาศึกษาเรียนรู้ก่อนที่ไปอบรมให้เขานะครับ คราวนี้บอร์ดตัวนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ หลักๆก็คือถ้าแบบง่ายๆนะครับเราก็ จะมีบอร์ดนี้ครับ นี่ครับ บอร์ดทดลองนะครับ แล้วเราก็เอาตัวอะแดปเตอร์ที่เราต้องการใช้นะไม่ว่าจะเป็นเบอร์อะไรก็ตามนะครับเขาจะมีให้อยู่ประมาณ4เบอร์นะครับที่จะมาใช้งานกับอันนี้ได้ ก็คือเป็น PIC 32กับ PIC 24นะครับอย่างละ2เบอร์ เราก็ดูนะครับเนี่ยเขาจะมีมุมตรงนี้นะครับซึ่งก็จะตรงกับตรงนี้นะครับแล้วเราก็ สามารถนำมาประกอบลงไปได้เลยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราประกอบอันนี้ไปก็หมายความว่าเราจะใช้อะไรครับ เราจะใช้ PIC 24นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราประกอบอันนี้ลงไปนะครับเราก็ กำลังจะเรียนรู้และใช้งาน PIC 32นะครับนี่ครับลักษณะประกอบลงไปเลย นะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะมานำเสนอให้ดูนะว่าเราจะเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อ ทำการติดดับหลอด LED นะครับบนบอร์ดนี้นะครับนี่ครับเขาจะมีหลอด LED ให้4ดวงนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ Input ให้อยู่4สวิตช์นะครับ มี volume นะครับ ปรับค่านะเพื่อเรียนรู้เรื่องแรงดันอนาล็อกนะครับแล้วก็ มี serial นะนี่เป็น serial ผมก็ไม่แน่ใจต้องดูรายละเอียดทีนี่ก็ เกี่ยวกับ network นะครับสายแลนมี SD card ให้นะครับ ให้เรียนรู้แล้วก็มี USB นะครับสำหรับเขียนโปรแกรมเกี่ยวข้องกับ USB จอ LCD นะครับ ติดต่อแบบ 4 bit mode นะครับ ประมาณนี้ก็คือมีอุปกรณ์พื้นฐานพร้อมเรียนรู้ได้นะครับ เบื้องต้นเลยสำหรับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ นี่คราวนี้การที่จะใช้บอร์ดนี้ได้นะครับ จะต้องมีเครื่องโปรแกรมนะครับ เครื่องโปรแกรมขั้นต่ำนะครับ ก็คือจะต้องเป็น PICkit 3 นะครับนี่ครับ PICkit 3 ซึ่งผมก็ซื้อเป็นชุดเดียวมาจากบริษัทนี้เลยนะ เพื่อ ให้ง่ายต่อการใช้งาน จริงๆแล้วตรงนี้ มันก็จะมีแบบว่าไม่มี ซิปสำหรับโปรแกรมตัวชิปข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณอยู่แค่นี้ หรือก็ถ้าซื้อจากไมโครชิปโดยตรงเลยเขาก็จะมีเครื่องโปรแกรมเป็น PICkit 3 ของเขาโดยเฉพาะเลยนะ ปัจจุบัน ถ้าเป็นพวก PICkit นี่ก็น่าจะเป็น PICkit 4 นะครับ ที่จะค่อนข้างจะดีกว่า PICkit 3 นะครับ อันนี้ก็เป็น ของเก่านะครับ ก็หมายความว่าอันนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะผ่าน ICD นะครับนี่ครับ ช่อง ICD แล้วจะมีสาย ICD ให้เชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้ต่อ USB ของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโปรแกรมไปที่ตัวนี้ได้นะครับ โดยเขาจะมีซอฟต์แวร์โปรแกรมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในการที่จะโปรแกรมไปที่บอร์ดตัวนี้นะครับ เพื่อใช้งาน debug ได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้า จะมานำเสนอนะครับในส่วนของการ Input Output ให้ดู นะว่าเราจะใช้บอร์ดนี้ได้ยังไงนะครับ สำหรับใครนะครับที่เคยเล่นตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล PIC มาก็พอจะเข้าใจได้นะเพราะว่า ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล PIC เนี่ยเราก็จะเล่นกันตั้งแต่อะไรครับ 16F 18F นะครับ เราก็จะมีพวก 30F นะครับ พวก dsPIC นะครับที่ให้เราเรียนรู้กันเป็นพวก 16 บิต dsPIC ซึ่งผมก็จะมีบอร์ด dsPIC อยู่เหมือนกัน แล้วก็ มี dsPIC 33 นะครับ หลักๆแล้วไมโครคอนโทรลเลอร์ของตระกูล PIC เนี่ยก็จะเริ่ม 12 นะ 12F 16F 18F นะครับ แล้วก็มา 30F 33F 24 นะครับ แล้วก็ 32 ประมาณนี้ครับ โดยประมาณของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล PIC นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คนที่จะเล่นก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักพัฒนา โดยตรงของงานทางด้านนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่า รุ่นใหม่นะครับนักศึกษารุ่นใหม่ๆเขาก็จะมาเล่นพวก Arduino กันเป็นหลักนะครับ แต่ก็มีอาจารย์บางท่านนะครับเขาก็ยังพยายามให้นักศึกษาเล่นพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล PIC นี้อยู่นะครับ ไม่ได้ให้มาเล่น Arduino นะ เพราะว่าการเขียนไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูลพวก PIC เนี่ยเราต้องเขียนในระดับ Register กันเลยนะครับ ก็คืออ้างอิงไปยัง Register Port อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ config ผ่านทาง Register ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็น Arduino นี่ส่วนใหญ่เราก็ config ผ่านทาง ซอฟต์แวร์ Library เป็นหลักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมานำเสนอเนื้อหาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีมานำเสนอส่วนของบอร์ดที่เป็น dsPIC 33 ให้ดูด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ